สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านวันนี้นะพามาชมงานติดตั้งนะครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้เลย เป็นการติดตั้งจอ Android นะครับ ขนาด สิบ นิ้วนะฮะตัวนี้เป็น Ram สี่หกสี่ นะครับพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะฮะเราจะเห็นกล้องบันทึกหน้าตัวนี้ฮะ กล้องถอยก็ตำแหน่งเดิมนะครับตัวรถ เดี๋ยวทดสอบกล้องถอยเดิมตัวรถนะฮะนี่แบบนี้ฮะเรียบร้อยนะฮะ ทดสอบนะฟีเจอร์การใช้งานนะครับหน้าจอแอปพลิเคชัน สี่หกสี่แปด คอนะฮะอันนี้กล้องบันทึกหน้าผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ฮะ Traffic Safety ฮะกดเข้าไปฮะ ก็จะมีนะครับฟังก์ชันในการปรับตั้งรวมถึงการบันทึกสีแดงๆกระพริบอยู่นี่ฮะ โอเคนะครับเรียบร้อยสำหรับกล้องผ่านไปนะครับ ฝาก YouTube มาหน่อยนะครับในช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์เป็นระบบสั่งเสียงไทยนะฮะระบบ control พวงมาลัยยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมเร่งเสียงเบาเสียงนะครับ รูปแว่นขยายรูปไมโครโฟนฮะ อนุญาตนะครับ แต่งรถเพชรบูรณ์ แต่งรถเพชรบูรณ์ นี่ฮะ แต่งรถเพชรบูรณ์ขึ้นช่องน้าเลยนะครับฝากช่องแต่งรถไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้จะเข้าแสนสองแล้วนะครับกดติดตามไว้กด Subscribe ให้น้าด้วยนะครับมีงานอัปเดตใหม่ทุกวันนะครับ เดี๋ยวลองดูภาพภาพสวยงามไหมนะครับ นี่ฮะ มีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันฮะ สีสันสวยงามเลยนะหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แท้นะครับจอกระจกนั่นเองนะ โอ้โหสวยงามฮะ ใครอยากได้แบบนี้ inbox มาเลยนะที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับคลิปนี้น้าลาไปก่อนสวัสดีครับ